มาดูเรื่องที่อาจจะทำให้ท่านผู้ชมตื่นขึ้นมาเพราะกำลังจะเดินทาง ก็อยากจะให้ดูภาพภาพหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะว่า เราเดินทาง ต้องมีสติสตังอยู่กับตัวตลอดเวลายิ่งเฉพาะถ้าฝนตก
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ที่กระทุ่มแบน ตี 1:30ของวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้
เสียชีวิตนะครับ
คือรถพ่วง 22 ล้อค่ะลักษณะคือกลับรถนะคะแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ฝนมันตก มีท่านหนึ่งขับโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เป็นผู้ชายอายุ 51 ปี ชนเข้าไปแบบชนิดที่ว่าเสียบเข้าไปข้างใต้เลยเนี่ยค่ะ เสียชีวิตนะคะ
คือรถ 22 ล้อพ่วงเนี่ยท่านก็ใช้เวลามากไปสักนิดหนึ่งไหม
ใช่เพราะว่าพอกลับแล้วเหมือนกับมีการชะลออยู่ตรงจุดนี้สักพักหนึ่งด้วยนะคะ
คือถ้าดูคลิปเต็มจะเห็นเลย นี่เอาคลิปสั้นมาถ้าดูคลิปเต็มเนี่ยต้องดูให้ละเอียด คือคุณจะเลี้ยวเนี่ยคุณตีวง วางแผนให้ดีไหม ข้อที่สอง สัญญาณที่ตัว ไอ้พ่วงที่เป็นเสาเนี่ยมันน้อยไปไหม
แท่งอันนี้ ค่ะ
นะฮะ นี่ดูตั้งแต่เนี่ยดูท่านผู้ชม การตีวงอันนี้เร็วอันนี้แบบเร็วเอาแบบไหน เอาแบบไหน
นี่ค่ะอันนี้น่าจะตัวเต็ม
ถ้าจะให้ได้เป็นบทเรียนเนี่ยต้องให้เห็นภาพชัดเจน
ค่ะ
ดูนะฮะ นี่ ตั้งลำ เลี้ยวภาพก็ให้ฝนตกนะครับท่านผู้ชมเห็นนะฮะ
ค่ะ
ดูครับ นี่ก็จะรอจังหวะทางนี้เอามาแล้ว นี่ฮะ นี่ แล้วหยุด
ใช่ค่ะ
ผมกำลังสงสัยว่าจะหยุดหาอะไร
เนี่ยคาอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ฮะ หยุดนานมากเลยนะ นี่ฮะ
แล้วฟอร์จูน
ถ้ามาปุ๊บแล้วไปเลยเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าขับมา ไม่ทันดูอะไรก็ตามที แต่นี่จะหยุดทำไมน้องไรเห็นเหมือนพี่ไหม
ใช่ค่ะเขา คนขับรถ 22 ล้อหยุดอยู่พักนึงเลยอย่างที่บอกอะค่ะ จนกระทั่งฟอร์จูเนอร์เนี่ยชนแบบเสียบไปเลยแล้วพุ่งต่อไปชนเสาไฟฟ้าบนฟุตบาทข้างทางนะคะ
น้องไบรท์ดูเวลาเขาหยุดเนี่ยเอาถอยกลับมา นี่เราไม่เอาเฉพาะเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นแต่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องเห็นเป็นกรณีศึกษา เวลาเขาหยุดเนี่ยนานไหมข้อที่หนึ่ง
นั่น
ข้อที่สองไฟกระพริบมันอยู่เฉพาะตัวพ่วงใช่ไหม
ใช่ตรงไอ้แท่งๆนั้น
ไอ้ตรงเสาเนี่ยมีไฟไหม
ไม่มีไฟเห็นไหมคะคุณผู้ชมลองดูนั่นนะคะ
เห็นไหมอ่ะเปิดเป็นภาพเคลื่อนไหวมาก่อนที่รถกระบะจะมา
ค่ะ
ใช้เวลานิดนึง นี่จอดอยู่หลายวินาทีนะ
ใช่ค่ะ
นี่มันมีไฟเฉพาะทางนี้ใช่ไหม
เฉพาะท้ายรถ
ไอ้ตรงแถบนั้นนะตรงเสาเนี่ยไปจนถึงทางโน้นเนี่ยมีไฟไหม
ค่ะ แล้วไม่รู้เขาจอดทำอะไรด้วยนะคะ เพราะสุดท้ายเขาก็เลื่อนต่อไปได้นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จุดกลับรถไก่หนังกรอบเขาเรียกกันอย่างนั้นนะคะหลักกิโลเมตรที่ 6 ฝั่งขาเข้ากระทุ่มแบนที่ตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์คนขับเสียชีวิต อยู่ที่รถเลยนะคะชื่อคุณอภิชาติอายุ51ปี
ท่านผู้ชมฮะคงไม่ต้องอธิบายขยายความกันมาก
ค่ะ
ถึงแม้คนที่อยู่ในจังหวะในเหตุการณ์ตรงนั้นบอก คือบางคันเนี่ยหลบทัน
ค่ะ
คือเห็นแล้วอุ๊ยแต่ไกลแต่มันก็ไม่เห็นได้ใช่ไหม หรือไม่ทันระวังได้ใช่ไหมแล้วยิ่งฝนตกเนี่ยน้องไบรท์
คือ ใช่ฝนตกแล้วมันเป็นช่วงค่ำด้วยกลางคืนเนี่ยนะคะมันคือ 1:30 นอะค่ะ
แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนะครับอายุ51ปี ต้องมาตายอย่างที่ไม่ควรจะต้องเสียชีวิตไหมล่ะ เดินทางกัน ระมัดระวังนะครับทุกผู้ชมฮะจริงๆไม่รู้อะไรมันจะเกิดขึ้นนะเนี่ย ใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชมฮะ มีคนมาชนท้ายก่อนชนท้ายรถคันไหน อ๋อรถพ่วงฝั่งโน้นใช่ไหม อ๋อนั่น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 หยุด อ๋อ
อ๋อรถพ่วงก็เลยหยุดเพราะว่าฝั่งโน้น
นั่นนั่น นี่เราแกลบปริศนากันตรงนี้
ค่ะ
แต่ก็นั่นแหละน้องใบ้
โอ ก็มันยื่นออกไปอะค่ะใช่ไหมคะ
แล้วก็หยุดดื้อๆเลยใช่ไหม
ค่ะแล้วหยุดคาอยู่กลางถนนเลย
นั่นแหละคันนั้นแต่คันนั้นไม่เป็นไรนะ
ก็ส่วนท้ายมันยื่น
คันนั้นคนขับปลอดภัยนะครับทุกผู้ชมฮะ
ค่ะคันนั้น ค่ะ
โอ้อะ หยิบเป็นกรณีศึกษานี่ผมได้เห็นภาพเมื่อตอนเช้ารีบเอามาเสนอเลยเพราะเห็นว่าจะเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยน้องไป ออกก็ประมาณว่าชนปุ๊บก็ต้องหยุดเลยใช่ไหม แล้วทางนี้ก็ไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมไอ้รถที่มาเนี่ยน้องไบรท์
มันขวางถนนอยู่อย่างนี้เลยอะค่ะ
โอ้ อะ